สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เปิดช่องใหม่นะครับ ช่องนี้ผมก็ทำขึ้นมา จะทำคลิปเกี่ยวกับหญ้าหวานอิสราเอลเท่านั้นนะครับ ช่องเดิมผมก็เป็นช่องบ้านบ้าน Channel นะครับ แต่ผมมาทำคลิปเปิดช่องใหม่นะครับ เป็นช่องเฉพาะหญ้าหวานนะครับ คือว่าคลิปนี้ผมจะมา มาทำคลิปขายหญ้านะครับ ขายหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ขายท่อนพันธุ์นะครับ นี่ครับ ท่อนพันธุ์หญ้าหวาน เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ผมขายท่อนละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ท่อนละหนึ่งบาท ท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบ ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ ท่อนหนึ่งก็ดูข้อตานะครับ ดูข้อตา นับครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ท่อนนี้มีสิบข้อตา หญ้าหวานอิสราเอล ข้อตามันจะถี่นะครับ จะถี่ เวลาปลูกมันก็จะงอกขึ้นมาตามข้อตานะครับ เนี่ยครับ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าที่มีโปรตีนเยอะนะครับ เยอะ เยอะมากเลย วัวกิน ไก่กิน หมู เป็ด อะไรครับ วัวควาย ช้าง แพะแกะ สัตว์กินพืชนะครับ กินได้นะครับ กินได้ กินได้แล้วก็กินดีนะครับ โปรตีนเยอะ ลำแบบนี้ วัวก็กินนะครับ เคี้ยวกินเลย ไม่ต้องไปสับ ไม่ต้องไปทุบนะครับ วัวกินได้ เนี่ย อันนี้เป็นลำ เป็นส่วนปลายที่ผมจะเอาไปให้วัวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นส่วนใบ ใบแก่ที่ผมดึงออกจากลำนะครับ ส่วนลำอ่อนๆนะครับ ลำอ่อนๆ ลำอ่อนหรือลำที่มันแก่มากนะครับ ผมไม่ขายนะครับ ผมจะนำเอาไปปลูก เพราะว่าลูกค้าบางคนเขากลัวนะครับว่าลำอ่อนมันปลูกไม่เกิด แต่ที่บ้านผมปลูกเกิดนะครับ ปลูกได้แล้วก็เกิด จะส่งแต่ลำดีๆให้คุณลูกค้านะครับ นี่ครับ ผมคัดกับมืออย่างดีนะครับ สังเกตดูนะครับ ข้อตามันจะถี่กันมาก นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ ใกล้ๆ เห็นกันไหม ผมขายท่อนละหนึ่งบาทเองนะครับ ท่อนหนึ่งหนึ่งบาทนะครับนี่ครับ ดูใกล้ๆครับ บาทเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอช่องนี้ผมมาเปิดใหม่นะครับ ช่องหลักผมเป็นช่องบ้านๆ Channel นะครับ ช่องนี้เพิ่งจะทำคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปนี้ ส่วนตัวนี้ยังไม่ตัดนะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับหญ้าหวานอิสราเอล ใบมันจะ ใหญ่ๆ คล้ายๆ ถ้ามองไกลๆมันจะคล้ายๆใบเตยนะครับ แต่ถ้าไอ้ดินหรือเราใส่ปุ๋ยดูแลดีมันใบมันจะสวยกว่านี้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมปลูกอยู่ที่นา ใบมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาพูดถึงไอ้ค่าค่าส่งนะครับ ค่าส่ง แล้วก็สั่งสินค้านะครับ ถ้าคุณลูกค้าสั่งนะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าสั่ง ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งกล่องมันบรรจุได้หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ ผมอยากให้สั่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่าส่งนะครับ ผมส่งทาง แฟลช Express นะครับ ค่าส่งเขาคิดตามน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ถ้าสั่งหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งจะตกประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เจ็ดสิบห้าบาท แต่ถ้าเก็บปลายทางจะบวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่ม ยี่สิบบาท หรือบาง บางท่อนพันธุ์นะครับ มันมีท่อนพันธุ์ใหญ่นะครับ ท่อนพันธุ์ใหญ่ น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้น ก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามน้ำหนักนะครับ แต่ถ้ามันเล็ก น้ำหนักมันลดผมก็จะลดลงตามน้ำหนักนะครับ ผมแค่ประมาณไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติสั่งสั่งสองร้อยก็ ค่าส่งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เก็บปลายทางนะครับ ก็รวมสินค้าเป็นสามร้อยสามสิบ แต่ถ้า มัน ท่อนพันธุ์มันเล็ก น้ำหนักมันลดลง ผมก็จะลดลง ตามราคาส่งนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ ใครที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผม ช่องนี้เป็นช่องเพิ่งทำใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ แล้วก็ถ้าจะแอดไลน์มาก็แอดไลน์มาเบอร์นี้นะครับ ทางที่ดีผมแนะนำให้คุณลูกค้าแอดไลน์มานะครับ เพราะว่า จะง่ายต่อการส่งชื่อที่อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ